เมืองปากน้ำโพ สุโขดังเมืองสวรรค์ ปิงวังยมน่าน สายธารประสานเชื่อมโยง
ไข่เจียวที่น่าทานขนาดนี้ จะขาดน้ำพริกนรกของจ่าวิรัชไปได้ยังไง พกพาสะดวก ทานง่าย อร่อยกลมกล่อม ยิ่งมีข้าวไข่เจียวฟูๆ แบบนี้ รับประกันความฟิน จนอดใจไม่ไหว สนใจกดสั่งที่ตะกร้าได้เลย ร้านจ่าวิรัช จุดรวมของฝากรายใหญ่จากนครสวรรค์ เรามีของฝากมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเมนูน้ำพริกของจ่าวิรัช หรือน้ำปลาร้าจ่าวิรัช แต่ละเมนูที่ใครเห็นก็ต้องร้องว้าว เพราะรับรู้ถึงความแซ่บ ความนัว ความอร่อย ซึ่งเราขอแนะนำตัวสินค้าขายดีของร้าน คือแจ่วบองทรงเครื่องฝาส้ม และปลาร้าทรงเครื่องฝาเหลือง ซึ่งลูกค้าพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า อร่อยมาก แต่ถ้าใครต้องการเมนูอื่นๆ อย่างน้ำพริกเผาหรือน้ำพริกนรก ร้านเราก็จัดให้ ทั้งน้ำพริกเผากุ้ง เผาแมงดา เผาผัดหมู หรือนรกปลาย่าง นรกปลาร้า และนรกแมงดาเราก็มี แต่ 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 ร้านเราไม่ได้มีแค่เมนูน้ำพริกนะคะ เมนูทานเล่นต่างๆ มากมาย และขนมของฝาก อย่างโมจิ ไดฟุกุ และขนมเปี๊ยะยอดฮิต ร้านที่มีครบจบในที่เดียวแบบนี้ห้ามพลาด